สวัสดีครับ
ค่ะยังเป็น sideway up and down อยู่นะคะ
น่าจะนะ
ค่ะค่ะ
ขึ้นก็ไม่ได้ลงไม่ได้
อือฮึ
ลงไปก็ซื้อขึ้นมาก็ขาย
ค่ะค่ะ
เป็นทั้งเดือนนะที่บอกไว้นะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ ก็ในแนวซึมนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นซึมเนี่ยจะถูกมากกว่า
อือฮึ
นะครับไม่ควรตบตีกันรุนแรงนะ
ค่ะ
ครับ
ก็ ตลาดที่เห็นเมื่อวันศุกร์ที่รับสามารถใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
กับเซมเทล2ตัวนี้ ยังไงต่อคะ
สามารถเป็นไงเดี๋ยวดูนิดนึง
ค่ะค่ะ ย่อลงไป 20.7 บาทนะฮะ
ก็ดู วันนี้จริงๆน่าจะไปต่อนะแต่ไม่ไปนะฮะ
ค่ะ 21 ยี่ไม่ไป
เมื่อเช้าขึ้นไปนิดนึงแล้วก็กลับลงมาเลยนะ
จุด stop loss ตรงนี้ตรงราคาไหนคะ
เดี๋ยวดูให้นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ต้องมี stop loss ฮะ
สามารถนะฮะกับแซมเทลนะฮะ
สามารถก็ไม่จริงๆตรงนี้ยังไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
20.7 นะยังไม่เป็นไรอยู่นะฮะ
อ๋อยังไม่เป็นไรใช่
ยังมีลุ้นอยู่ stop loss สามารถนะครับ
ค่ะ
19.7 นะครับ
ทุกคนจดเองนะ 19.7
19.7 ฮะ indicator ยังเป็นขึ้นต่อได้อยู่นะ
ในรอบเมื่อวันศุกร์ ค่ะ
ยังไม่ได้บอกว่าที่ซื้อมาผิดอะไรนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เป็นแท่งแดงก็ไม่เป็นไรแท่งนี้ก็ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
ปิดดูดีหน่อยแล้วกัน
อืม
20.7 .8 อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับ ก็ยังไปได้อยู่นะ
อีกตัวเซมเทลล่ะคะ เซมเทล
เซนเทลตัวนี้มันไม่ค่อยมี volume เท่าไหร่นะ
อืม
ก็เหมือนกันถ้า pattern คล้ายๆกันเลยนะครับเราดู
18.4 นะคะ
stop loss ไว้นะครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าหลุด 16.9 นะฮะ เอ๊ะไม่ไกลยังไง
เซมเทลเทเลคอมนะคะ
สามารถ Telecom ใช่ไหมแซมเทลนะฮะ
สามารถ เซมเทล 18.4 ตอนนี้นะคะ
18.4 นะครับขึ้นมา
stop loss ตรงไหนคะ
วันนั้นลากมาจาก 16.9 17 สิใช่ไหม
ค่ะค่ะ
stop loss มันอยู่ไกลนะ
อ๋ออ๋อค่ะ
ตอนนี้ stop loss อยู่ไกลนะฮะอยู่ที่
ค่ะค่ะ
19.8 เอ้ย 16.8 เลย
ค่ะ
นะครับ
ส่วน ITD
ITD เนี่ยน่าจะยันแล้วนะ
ดีดขึ้นมา
pattern มันขึ้นมาวันนี้ก็ทำแท่งไม่เขี่ย high เนี่ย ITD นิสัยไม่เขี่ย
ค่ะ
high เนี่ย
ค่ะ
เมื่อเช้าเขี่ยได้ขาดยังไม่ยอมเขี่ย volume หายนะฮะ
ค่ะ
ITD ก็ น่าจะออกข้างแล้วลงนะ
ค่ะ อืม
น่าจะออกข้างแล้วก็ลงอะไร
ถ้างั้นออกเลยนะคะ ITD
ก็ ทุกคน 7.50 บาทแล้วบอกแล้วมันขึ้นมาเพื่อลงอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นถึงไหนนะ
อ๋ออ๋อค่ะ
การเล่นหุ้นเนี่ยสมมติเราทำนี้ก็ได้
ค่ะค่ะพี่
ขายไปครึ่งหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ส่ออาการเลยรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อินดี้มันอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็มันก็แบบว่า
อืม
ถามว่าลงจบไปยังก็ยังลงไม่จบนะ
ค่ะ
แต่พักฐานระหว่างทางเพื่อที่จะเด้งไปอีก10ตังค์20ตังค์ได้ไหมก็ได้นะ
ค่ะ
เอาว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่เห็นเขี่ยนะครับ 7.95 บาทก็จัดการ
ค่ะ
นี่เขาจะลงนะฮะ
อืม
คือเนื่องจากมันไซด์เวย์เนี่ยเราเข้าใจนะครับว่า 20 ตังค์30 ตังค์ของนักลงทุนเนี่ย มันก็สำคัญนะ
ค่ะ
ครับ เพราะว่า ITD ก็ไม่ใช่หุ้นที่ไปอยู่ที่หัวนะไม่ได้ติด9
กลยุทธ์
บาทนะถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่แถวนี้ก็ไม่ควรติด
ค่ะค่ะ ส่วนอีก
ตรงไหนก็ไม่ควรหุ้นทั้งนั้น
รอเคลียร์ที่
นะครับ
75 นะคะสำหรับ IT ถ้าไม่เอาไม่อยู่
ใช่ฮะ ใช่พรุ่งนี้ถ้าเปิดมา ITD ไม่เขียหายผมว่าก็ออกได้เลย ไม่ต้องรอหรอก
ค่ะ ก็เป็นกลยุทธ์นะคะเทรดรอบนี้นะคะ
ใช่
ค่ะ ทีนี้หุ้นที่ ตามมาก็คืออาซีฟานะคะวันนี้ยังอยู่ในบริเวณแดนสีแดงนะคะ
อาซิฟานี่พูดถึงนะครับ
ค่ะ
นิดหนึ่ง
ยังยืนเหนือเส้น10วัน หรือเปล่า
อาซิฟายังยืนเหนือ10 วันอยู่นะครับแล้วก็
ค่ะค่ะ
volume เริ่มหายไปแล้วนะครับ
ตรงนี้หมายความว่า
ก็ดูที่4.90 บาทอะไรแถวๆนี้นะครับ4.85
ค่ะค่ะ
บาทก็ลงมาตัวนี้ก็ถือว่าเป็น bottom นะฮะ ไม่ได้เป็นหัวนะฮะอยู่บริเวณ bottom นะฮะ
อยู่บริเวณ bottom หมายความว่า
อยู่บริเวณ bottom หมายถึงว่าราคาแถวๆเนี้ย494 490เนี่ยเป็นบริเวณตูดเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่หัวเพราะฉะนั้นเนี่ยการถือเนี่ยมันไม่ได้อันตราย
ค่ะ
นะครับ มันไม่เหมือนถ้าคุณไปซื้อเทสโก้ไว้42อะไรเงี้ยไอ้นี่มันหัวนึกออกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไอ้บริษัทเนี่ยซื้อแบบนั้นมันมีโอกาสแบบเฮ้ย <laughs> มันลงเยอะเปล่าวะอะไรเงี้ยนะ
มันชัน
ใช่อย่างเงี้ยแหละมันน่ากลัวแต่แบบไอซีฟาเนี่ยมันเป็นแนวโน้ม
อันนี้ยังไม่ชัน
sideway
ค่ะ
มันออกข้างอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันขึ้นไปก็เหมือนเก็งกำไรกันแล้วมันก็ลงมาแล้วมันก็รอจังหวะของมันบางทีรอนานเหมือนกันก่อนที่มันจะวิ่งแรงๆเราก็ดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
stop loss ของมันไว้ก็แล้วกันนะฮะว่า
ตรงไหนคะ
ถ้าอาซีฟามันหลุด468เนี่ยมันก็จะเป็นเราต้อง stop loss
468ค่ะ
468นะฮะเราดู stop loss ไว้นะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมตามตรงนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะส่วนทางด้าน S11 นะคะอยู่ในพอร์ตด้วยค่ะ 9.55
S11 นะครับ เราเข้าใจกันว่านี่เรา เป็นคนทบทวนให้
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
นะครับ S11 ก็คือห้ามหลุด9.40 บาทนะฮะปิดต่ำกว่า9.40
ค่ะ
บาทเนี่ยก็จะไปหลุดดาวเจอรี่นะครับ
ค่ะ
เพราะ stop loss อยู่ค่อนข้างไกล7.80 บาท
โอ้ค่ะค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีก็ไม่ควรหลุด9.40
นั่นก็เป็น
บาทนะฮะ S11 นะครับ
ค่ะ ที่เห็นอยู่
ใช่ไหมควรหลุดได้ไหมก็
ค่ะ
แถวนี้ก็ คือ10 วันเนี่ยรักษาให้ได้ที่924นะ
อยู่บนเส้นตรงนั้นเลย
ใช่ลุ้นตรงเส้นตรงนั้นเลยนะครับเพราะว่าการขึ้นมาเนี่ยมีวอลุ่มค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคือถ้าเป็นตำแหน่งหัวเนี่ยเป็นหัวชั่วคราวหมายถึงว่าจะต้องทำนิวไฮสูงกว่านี้อยู่แล้วอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่การปรับฐานที่หลุด9.24 บาทเนี่ย มันก็คือไม่ดี
ค่ะ
นะครับเพราะหัวโตๆแบบนี้แล้วหลุดเส้น10 วันเนี่ยคือเขาเรียกหลุด trend line นะฮะ การลงก็สามารถจะลงไปเนื่องจากจุด
ค่ะ
stop loss อยู่ค่อนข้างที่จะไกล Stop loss จริงๆมันอยู่ที่7.85 บาทถูกไหมครับ ไอ้ stop loss ตาม Dow Theory อยู่9.35 บาทนะครับ
อ๋อตามดาว9 บาท
อันเนี้ย stop มันอยู่ไกลมากเป็นบาทอย่างเงี้ยมันก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน
เออค่ะค่ะ
นะครับเราก็ดู Dow Theory 9.35 stop loss ไปเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับ
นั่นก็วิธีการ stop loss หุ้นในพอร์ตนะคะ
ใช่ฮะ ใช่
ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะตัวอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
มันมี
<laughs> พี่นิพนธ์จำได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้จะเอาตัวไหนแล้วมันเยอะอยู่
โอเค
เอาตัวไหนเอาเป็น
เอาปตท
ปตท.เนี่ยผมว่ามันคล้ายๆกับการที่มันเป็นหัวชั่วคราวไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ถึงบริเวณของปตท.ที่2993เนี่ยที่เราคุยกันนะคราวนี้ที่ไม่ควรหลุดก็คือ286นะฮะ
286
วันนี้ก็ยังไม่หลุดนะฮะแล้ววอลุ่มก็ คือปตท.ประทำอาการแบบนี้4วันเนี่ยลง4วันแล้วนะ มันสามารถที่จะซึมลงไปได้นะ
เรารับตรงไหนฮะวันพฤหัสไหมผลประกอบการแจ้งมา
เราวันพฤหัสไหม อันนี้ไม่ทราบวันเดี๋ยวต้องไปถามหมอดูไหม คือวันต้องถามหมอดูนะ
โอ้ยฝั่งเคเซก็ให้รับแล้วปตท
ก็ผมว่าพรุ่งนี้ไม่ต่ำกว่า287ก็รับต่อได้ถ้าเห็น 286ก็รอได้อีกวันหนึ่ง
อ่า ค่ะ
นะครับสมมติพรุ่งนี้ลงไป284นะครับก็ดูต่อไปถ้าพรุ่งนี้เห็น283ก็รออีกวันหนึ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับคือหลักมันง่ายๆฮะคือสัญญาณเร็วที่สุดก็คือการไม่ทำโลเรียกว่า
ค่ะค่ะ
double bottom
ค่ะ
ของแท่งเทียนนะฮะของหุ้นที่ volume หายก็เป็นจังหวะที่จะเข้าไปซื้อ
อ๋อแท่งเทียนวอลุ่มหาย
แค่นั้นเองไม่ต้องดูอะไรมากนะฮะ
ค่ะค่ะ
ดูแค่นั้นนะ วันนี้มาโล286พรุ่งนี้ถ้ามันเปิดมามันเห็น285ก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะครับมันก็จะย่อลงไปเรื่อยๆ
อืมอืม
นะครับ
อืม
อันนี้เราให้เบ็ดไปตกปลาเรื่อยๆนะ ใครฟังรายการนี้ก็ได้เบ็ดไปตกปลานะ
อืมค่ะ เนี่ยพยายามตกเบ็ดกับพี่อยู่เนี่ย
ใช่อย่าไปถามว่าเอ้ยเอากินอะไรขายราคาเท่าไหร่ไม่เอานะฮะเอาว่าเอาจะตกปลายังไงนี่เราก็พร้อมที่จะบอกให้นะ
ค่ะเออ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับมันจะเป็นประโยชน์กับการลงทุนของประเทศมากกว่า
ค่ะถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
นี่เราไม่แบบสมัยก่อนเราจะเอาตัวนั้นตัวนั้นแต่เราไม่เอาแล้วเราจะดูว่าตรงนี้มันจะหลุดไหมถ้าเราเข้ามันจะได้อะไร
เราจะซื้อที่มันเป็น bottom เราเรียกว่าตูดเราจะไม่ซื้อหุ้นที่หัวต่อไป
ค่ะค่ะ ค่ะ เราจะได้เป็นเนาะ
สองพอเราซื้อแล้วเนี่ยเราก็พร้อมที่จะ stop loss นะถ้ามันหลุดตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ผมพูดแบบนี้นะ
อืม
ถึงเวลาเนี่ยมันจะมีรายละเอียดอีกว่ามันต้องดูเทรนด์ด้วยอยู่เทรนด์อะไรแต่เนี่ยเป็นวิธีการตัวรอดแบบง่ายๆไม่ว่าจะอยู่เทรนด์อะไร
ค่ะ ค่ะรายละเอียดเยอะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งนักลงทุนที่เข้ามาในตลาดใหม่ๆนะ
ค่ะ
ก็คือถ้ามีแค่นี้มันก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้เหมือนกัน
ค่ะ เอาตัวรอดคือทุนไม่หายกำไรไม่หดอืม
ใช่ ใช่อย่างน้อยเวลาเรียนอยู่เข้ามาใหม่ๆเวลาเรียนมันก็การเรียนการคือการที่จะเข้ามาในตลาดหุ้นและกำไรเนี่ยคือต้องผ่านมหาวิทยาลัยนะ
<laughs> ค่ะ อือหือ
คือเขามาเล่นจริงเนี่ยเขาเรียกมหาวิทยาลัย
อืม
คืออย่าไปเสียค่าต้องจ่ายค่าเรียนเยอะนะฮะ
ค่ะ
จ่ายพอสมควรนะครับพอมีวิชามาแล้วก็ทำตามมันไปนะฮะ
ค่ะก็หาหลักการของเราไป
เราหาหลักการให้ได้ก่อนคือมันง่ายๆที่สุดก็ที่เราบอกนี่แหละ
ค่ะค่ะ นะเป็นรายละเอียดที่คุณนิพนธ์พยายามกระชับให้มัน
ส่วนทีเฟกนิดนึงนะครับ
เชิญค่ะ
ทีเฟกก็หลุด900นะ
898ค่ะ
898แล้วก็ดูตรง วันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือดูว่าอย่าให้เห็นนะครับ 896.1 นะฮะถ้าเห็น896.1ก็จะลงต่อไปอีกนะครับตรงนี้ยังเป็นแนวรับแต่ก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะไปถึงระยะสั้นพรุ่งนี้เช้าจะกระแทกลงไปก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะมันดูตัว indicator มันยังปรับฐานอยู่นะ
ค่ะค่ะพี่
มันยังปรับฐานไม่เสร็จที่มันลงมาจากขึ้นไปรอบนี้925นะฮะ มันยังลง922เด้นะฮะยังลงไม่จบอยู่นะฮะ
ค่ะอืม
ส่วนทองคำนะฮะ
ค่ะ
ใครลองมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะฮะก็ลองกันนะครับเยอะทาง Facebook นะครับ ผมว่ากันกำไรอยู่นะสัญญาหนึ่งตัวนี้กำไร170 บาทนะฮะ
ค่ะ
170 บาท ก็เอา500คูณก็กำไรสัญญาละ 8,500 ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ผมว่าถือต่อนะ
ทองอะ
ถือเป็นเพื่อนกันไปแล้วกันนะครับ
ถือแบบไหนฮะ
คือเราลองมาแล้วเมื่อวันศุกร์ลงไปเราก็ตกลงกันว่าเราจะลองนะฮะแล้วเราก็เข้าไปใน
ค่ะค่ะ ค่ะ
Facebook เราก็ไปลองกัน
ค่ะ
นะครับหนึ่งสัญญาของ Gold Future เนี่ยจะได้มากำไรสัญญาละ 8,500 นะครับก็ยังให้ลุ้นถือต่ออยู่นะครับ
โอ้แปดแท่งเลยเหรอ
ใช่สัญญาละ 8,500 สองสัญญาก็
แม่กำลังดูแท่งแดงที่เทคนิคทองของพี่อะ
17,000 ทองเนี่ยคือตัวของทองคำเองเนี่ยไม่ได้วิ่งแต่ค่าเงินบาทเนี่ย ตอนนี้เรากำลังกำไรค่าเงินบาทกันอยู่นะฮะ
ค่ะ อืมแข็ง
ก็กำไรพอสมควรนะ
อืม
สัญญาละ 8,500 นี่ไม่ได้ได้ง่ายๆนะ
ค่ะค่ะ
ครับแล้วก็ตัวของ
อืม
ทองเองก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปที่ 1,100 นะฮะหรือ 1,100ใช่
1,100 ขึ้นไปข้างบนนะคะ
ใช่ใช่ แต่ที่อธิบายว่าที่กำไรอ่ะตอนเราลองกันมันประมาณ1087นะฮะ
ค่ะค่ะ
8 เหรียญนะมันจะไม่ได้กำไรขนาดนี้หรอกแต่พอดีค่าเงินบาทมันอ่อนเยอะ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นใครเล่น Gold Future เนี่ยก็จะได้ค่อนข้างที่จะเยอะ
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ Gold Future นะ
ทองเป็นรองนะครับไม่กลัว
ค่ะค่ะ <sighs> อ่ะ ITD ก็ไปละ
คุณม่อนพอดีมีลูกค้าเขาถามมานะฮะ
ค่ะพี่
เรื่องของ 4+1 เนี่ยผมให้ติดต่อไปทางคุณม่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ขอเบอร์โทรศัพท์ขออะไรด้วยนะครับซึ่งเขาบอกกันไปว่าประมาณสักปลายเดือนมกรา
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ค่ะปลายเดือนมกรา
ทำนองนั้นนะครับ
ก็เบอร์ติดต่อก็เบอร์เดียวกับ call center นะคะ 086 490 2823 นะคะคุณผู้ชมค่ะ
รอบนี้แปลกมีคนขอเรียนก่อนที่ยังไม่ได้เปิดคอร์สนะฮะ
ก็ดีนะ โง่ๆอย่างพี่ม่อนเรียนไปเรื่อยๆก็รู้เองแหละ <laughs> ยังไม่รู้
คือการเล่นพวกตราสารพวกนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ที่มันเฟลเพราะว่าจ่ายค่าเรียนเยอะไป
ค่ะ
คือไม่ถึงว่ามันเสียจนเข็ด
อืม
อันเนี้ยก็นั้นมาเรียนก่อนนะฮะแล้วก็
ค่ะ
พอไปเรียนแล้วเดี๋ยวมันก็คำหาทางเจอใช่ไหม
อืม
ระหว่างนั้นพอมั่นใจปุ๊บคราวนี้พอลงสนามจริงนะฮะสมมติเราจะฝึกเล่น1สัญญา2สัญญาเนี่ยมันจะเสียไป
ค่ะค่ะ อืม
200,000 300,000 500,000 อะไรก็ไม่รู้นะแต่พอลงจริงไป100สัญญาไม่เสียละ
ค่ะ อืม
นะครับคือถึงเวลาตรงนี้รู้ว่าตรงนี้ต้องกล้าทำช็อตใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็อย่างเงี้ยอย่างตลาดอย่างที่เฟกตลาดแบบนี้นะ จะไม่กล้าเลยใครอย่าเล่นเล่นไปเราไม่เล่นพอมัน sideway เราถอยออกมาเลย
ค่ะ
หรือไม่เราก็เล่นน้อยๆ2สัญญา5สัญญาทำนองเนี้ยไม่ทุ่มเทเข้าไปเรารู้ว่าตลาดเนี้ยเล่นไปไม่ได้เงินหรอกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ดูทางไม่ออกก็ถอยมาก่อน ค่ะค่ะ sideway กินยาก
ถ้าจะได้ก็ต้องข้ามวันเลยทำนองเนี้ยนะฮะมันก็จะได้ประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
Sideway กินยากนะคุณผู้ชมอย่าไปกิน
โอ้ย sideway กินตังเรา
<laughs> มันกินเราเอง
มันกินเราตลอดแน่นอนฮะ
<laughs> ถอยดีกว่า
ใช่ถอยก่อน
ได้ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ